โอเค เป็นไงกันบ้างครับ ตอนนี้ผมได้เอา Saramonic Blink Pro B1 นะครับมาติดแล้วนะครับ อันนี้จาก ไมค์ built-in เลยนะครับ โอเค เช็ค one two one two three ไมค์ตัว Clip on ตัวนี้แล้ว สวัสดีครับ ผม Top VONGUZA นะครับ วันนี้ผมก็จะพามารีวิวนะครับ เป็นไมโครโฟนตัวนึงนะครับ เป็นไมค์ wireless นะครับของ Saramonic นี่เลยนะครับ Saramonic นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Blink นะครับ 500 Pro B1 นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปแกะกล่อง unboxing กันเลยเนาะ อันนี้เป็น preview รีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียด detail ลึกนะครับ ก็จะมา test เสียงให้ฟังกันด้วยนะ ตัวนี้เลย โอเค ไปดูกันแกะกล่อง unboxing ข้างหลังตัวนี้ สวยงาม โอเค แกะกล่องเลยนะครับ เปิดมาข้างบน ครับ กันนะครับ ชุบ ว้าว ตัวนี้เลย ลองดูข้างในกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เปิดทางนี้นะ ก็ยังไม่มีอะไร นี้จะเป็น manual นะครับ คู่มือ manual user ต่างๆ warranty serial number วันนี้เขาก็จะให้กระเป๋ามานะครับ กระเป๋า พร้อมเคสนะครับ ข้างล่างมีอะไรอีก ตัวนี้จะเป็น bundle ก็ เป็นพวกสายชาร์จหัวแปลงต่างๆนะ Type C นะครับ ก็จะมีไมค์นะครับ ต่อมา จะมีสาย Micro USB แล้วก็เป็นสายแปลงนะครับ ถ้าจะเป็น3ขีดของตัวสมาร์ทโฟนได้ อ๋อมี wire cat หรือว่า ขนแมวนะครับ กันเสียงลมนะ แล้วก็อะไรอีก สาย แปลงต่างๆ หมดแล้ว โอเค ก็ถือว่าครบนะครับ เรามาดูตัวหลักกันเลย ก็คือ Saramonic ตัวนี้ ครับผมนะครับ เมื่อ เกิดกล่องออกมานะครับ เปิดกระเป๋ามานะครับ ดูนะครับ มีอะไรในนี้บ้าง โอ้ ก็มีตัวเคสมาเลยครับ Blink 500 Pro เป็น TXRX ก็คือ Transmitter กับ ตัว Receiver นะครับ อ่ะ กระเป๋าไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ นี่เลยหลักๆมัน หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือมาพร้อมกระเป๋าของมันนั่นแหละ ตัวนี้ ก็พอดีกันเลย ใช้งานจะเอาออกมาก็ได้นะครับ หรือไม่ออกมาก็ได้ ครับสำหรับตรงนี้จะเป็นสถานะนะ เช็คแบตได้นะครับ แล้วก็มีการ pair ตรงนี้นะครับ ก็คือจับคู่ของมันนะ ก็ไม่มีอะไร ชาร์จแบตก็เป็น Type C นะ ข้างหลังตรงนี้ 5 โวลต์ 1.5 แอมป์ โอเค เปิดเลย Open แล้วกดเข้าไปตรงนี้นะครับ Open ขึ้นมา โอ้ นี่คือสถานะแบตเตอรี่นะครับ ของตัว ตัวแท่นชาร์จของมันนะครับ หน้าตาประมาณนี้เลยโอเคมาดูตัว TX กันก่อนนะ TX ก็คือ transmitter ตัวส่งนะครับตัวรับจะเป็น RX ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับมีไมโครโฟน built-in ในตัวแล้วก็ ต่อไมค์แยกได้นะครับ ชาร์จแบตด้วยตัวนี้ถ้าเกิดจะชาร์จแยกไม่อยากใช้แท่นชาร์จมันก็สามารถใช้ไมโคร USB ได้นะครับ มี Saramonic ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คนนี้แกะพลาสติกต้องแกะออกนะครับเวลาจะชาร์จแบตนะครับ โอเคเรามาดูตัว มีไฟขึ้นนะเวลาเราวางลงแท่นชาร์จนะครับ เวลาชาร์จตอนนี้ยังไม่ชาร์จเพราะผมยังไม่ได้แกะออกนะครับก็จะมี ตัว receiver ตัวนี้นะครับมีหูฟังของเสียงได้แล้วก็ line out ออกมานะครับเอาไว้ติดกับหัวกล้องนะตัวนี้ โอเคหลักๆก็ประมาณนี้นะ ซึ่งตัวไมค์จะแตกต่างกับตัวเดิมนะครับตัวเดิมก็ที่ไม่ใช่ตัวโปรก็จะเป็นแบบไมค์ทั้งหมดตรงนี้นะครับ มันสามารถใส่ กันเสียงลมได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ขนแมวของมันมันจะมี เขี้ยวของมันอยู่นะครับมี ล็อกตรงกันนะครับ นี่ครับข้างบนตรงนี้ล็อกตรงกันเขี้ยวสองอย่างแล้วก็กดลงไปเลยนะครับวิธีการ กันเสียงลมนะ ใส่ให้ถูกล็อกนะครับแล้วก็กดเข้าไปมันก็จะพอดีล็อกเลยนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะ เนี่ย โอเคมีหน้าจอแสดงผลบอกนะครับ ตอนนี้คือมันยังไม่จับคู่นะครับถ้าอยากให้จับคู่ก็คือเอาลงไปทั้งสอง ลงไปที่แท่นชาร์จนะครับแล้วก็กด pair กันเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูกันเลยนะครับ เอาแกะพลาสติกตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ โอเค ตัวที่เป็นสัญญาณตัวส่งนะ ปึ๊บ ครับขออนุญาตเอาตัวนี้ออกก่อนนะและที่การออกก็คือดึงออกตรงๆเลย นะครับ เรามาดู RX วางให้ตรงนะครับ RX กับ TX วางลงไปเลย วางลงไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วกดแพรลองดูนะครับ นี่ครับพอวางเข้าไปแล้ว ก็จะประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเรากดแพรข้างล่างเลยนะ โอเค ตอนนี้ผมแพรเรียบร้อยแล้ว สังเกตว่าสัญญาณก็จะมาแล้วนะครับตัวนี้ RX กระพริบนะครับ แล้วไฟแท่นก็ชาร์จไปด้วยนะครับชาร์จไปด้วย โอเคเป็นไงกันบ้างครับตอนนี้ผมได้เอา Saramonic Blink Pro B1 นะครับมาติดแล้วนะครับตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินก็จะเป็นเสียงจากไมค์ Saramonic ตัวนี้ก็เลยนะครับไม่ทราบว่าเป็นไงบ้างครับเสียง ก็ซาวประมาณนี้นะครับอันนี้จากไมค์ built-in เลยนะครับที่ติด Wildcat ผมจะลองเอาตัวขนแมวตัวนี้ออกดูว่าเสียงจะเป็นไงบ้าง โอเค เช็ค one two one two three four โอเค เป็นไงครับ เสียงก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าสมมติเราจะจับถือนะ สวัสดีครับ ผม Top@VONGUZA นะครับ โอเค วันนี้เสียงที่ได้ยินก็มาจากไมค์ Saramonic ตัวนี้กันเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเสียง โอเคอยู่ใช่ไหมโอเค ก็เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนมาใช้ตัวที่เป็น clip on ตรงนี้เป็นไมค์นะครับ ติดปกเสื้อ เดี๋ยวลองดูเลยว่าเสียงจะเป็นไง โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับ โอเคสักครู่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนมาใช้เป็นไมค์ตัว clip on ตัวนี้แล้ว นี่นะครับ นี่ปกเสื้อเดี๋ยวผมอนุญาตถือแล้วกันว่า ถ้าเราถือประมาณนี้จะเป็นประมาณไหน ถ้าผมเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ ผม Top@VONGUZA นะครับ โอเค เสียงที่ได้ยินก็มาจากไมค์ clip on ของ Saramonic Blink Pro 500 ตัวนี้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ สุดยอดเลยใช่ไหมโอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมก็จะหาอุปกรณ์มารีวิวเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้ามีอะไรเข้ามาก็จะลองมารีวิวไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำไลฟ์สไตล์ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ตัวนี้ได้มาจากผมได้มาจากDigital to Home นะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณสัก 6,700 6,000 ปลายๆประมาณนี้โอเคครับ ก็ลองดูนะครับตัดสินใจกันดูนะครับ เสียงที่ได้ยินก็ประมาณนี้เลยนะครับ ระยะสัญญาณไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ได้ไกลๆอยู่แล้ว ก็อย่างต่ำก็ 50-100 เมตรอะไรประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ อาจจะเป็นเขียนโปรแกรมหรือว่ายังไงก็ลองดูเลยนะครับ แล้ว let's go.